ประวัติศาสตร์ไทยในปัจจุบันเนี่ยจะถูกแบ่งง่ายๆออกเป็น 3 ยุคนะครับ คือสุโขทัย อยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ ถ้าเก่าไปกว่านั้นหน่อยเนี่ยก็จะเป็นสมัยทวารวดี แล้วก็อารยธรรมขอม แต่ว่านักวิชาการจริงๆยังไม่ทราบนะว่าจุดกำเนิดของอารยธรรมขอมที่เกิดขึ้นในภาคกลางเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่แน่ แล้วก็เพราะอะไร ครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะมีประเด็นว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ขยายอำนาจ แล้วก็เป็นสาเหตุหรือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อารยธรรมทวารวดีล่มสลาย ในคลิปนี้ผมจะชวนคุยในประเด็นที่ต่อเนื่องกัน กล่าวคือว่านอกจากจะทำให้ทวารวดีล่มสลายแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจุดกำเนิดของอารยธรรมขอมในภาคกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย คลิปที่แล้วนะครับเล่าถึงจารึก K1198 หรือว่าจารึกโอสเมตที่ในจารึกเนี่ยจะเล่าถึงการขยายพระราชอำนาจของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 แล้วก็ให้ท่านลักษมีปฏิวรมันนะครับมาดูแลปกครองที่เมืองลพบุรีหรือว่าละโว แล้วก็ปกครองชาวรามัน ซึ่งในคลิปที่แล้วผมสงสัยว่าในที่นี้อาจจะครอบคลุมเมืองนครปฐมคูบัวแล้วก็อู่ทอง ซึ่งเป็นรัฐมอญหรือว่ารัฐทวารวดีนะครับไปด้วยไหม วันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปดูหลักฐานใน 3 เมืองแล้วก็ 3 ยุคนะครับ 3 เมืองก็คือหริภุญชัย สุโขทัย แล้วก็ลพบุรีหรือว่าละโว ส่วน 3 ยุคเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องราวในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 มีรายนามกษัตริย์ที่อาจจะต้องจำนิดนึงนะครับ ช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 เนี่ยมีกษัตริย์พระองค์สำคัญนั่นคือพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 รูปแบบศิลปะจะเป็นแบบบาปวน 17 เนี่ยจะเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ศิลปะนครวัด 18 เนี่ยจะเป็นศิลปะแบบบายน พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เริ่มจากที่หริภุญชัยก่อนนะครับ ที่หริภุญชัยเนี่ยมีหลักฐานที่น่าสนใจนิดนึง ก็คือเป็นรายนามกษัตริย์ที่ปรากฏอยู่ในชินกาลมลีปกรณ์ ซึ่งกษัตริย์ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 เนี่ยบวกลบนะครับ จะเป็นพระนามที่มีเรื่องราวของพระเจ้าอุกฉิก หรือว่าพญาอุกฉิก กับพญากัมโพช พญาอุกฉิกเนี่ยในเรื่องเนี่ยบอกว่ายกทัพมาจากเมืองลพบุรีหรือว่าละโวนะครับขึ้นมาตี กษัตริย์หริภุญชัยเนี่ยก็พลาดท่าเสียทีนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่พระเจ้าอุกฉิกหรือว่าพญาอุกฉิกปกครองเมืองเนี่ยก็มีพญากัมโพชยกทัพมาตีอีกรอบหนึ่ง ทีแรกเข้าเมืองไม่ได้ แต่ว่าหลังจากรัชสมัยของพญาอุกฉิกนะครับ พญากัมโพชนะก็ขึ้นครองราชย์ต่อนะครับ แล้วก็ขึ้นครองราชย์ต่ออีก 20 ปี แล้วก็สืบสกุลกษัตริย์หลังจากนั้นด้วย พอเห็นหลักฐานตรงนี้ก็ชวนให้คิดถึงอารยธรรมขอมที่เหมือนจะเกิดขึ้นน่ะนอกจากในภาคกลางแล้วเหมือนจะส่งผลกระทบไปถึงภาคเหนือด้วยหรือเปล่า ภาพนี้คือรายพระนามกษัตริย์หริภุญชัยนะครับ ผมถอดข้อมูลมาจากชินกาลมลีปกรณ์ถอดเองนะครับ แล้วก็ใช้วิธีถอดย้อน ก็คือไล่จากพญายีบาขึ้นไป เพราะว่าพญายีบาเนี่ยถือว่ามีช่วงสมัยที่นิ่ง ก็เลยไล่จากข้างหลัง ถ้าไล่จากพระนางจามเทวีลงมาเนี่ยอาจจะเคลื่อนไปจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านหน้าเนี่ยจึงเขียนว่าก่อนหน้าพญายีบา 1 พระองค์ 2 พระองค์ 3 พระองค์ 4 พระองค์เป็นต้น คราวนี้จะเห็นได้ว่าสีเหลืองเนี่ยจะเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ราชวงศ์ไทยอำมาตย์ ส่วนสีส้มเนี่ยจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ครับ เป็นกษัตริย์ก่อนหน้าพญายีบาพระองค์ที่ 6 ถึง 12 สีน้ำเงินนี่จะเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 มีกษัตริย์พระองค์สำคัญก็คือพญาอาทิตยราช ที่สร้างพระมหาธาตุกลางเมืองก็คือพระธาตุหริภุญชัยนะครับ แล้วก็มีการยกทัพตีละโวด้วย สีเขียวจะเป็นพุทธศตวรรษที่ 16 มีกษัตริย์พระองค์สำคัญก็คือพญาอุกฉิก แล้วก็พญากัมโพธ ซึ่งในเนื้อความเนี่ยก็จะกล่าวถึงว่ายกทัพมาจากเมืองละโว สาระสำคัญตรงนี้นะครับก็คืออยากให้เห็นว่ากษัตริย์ที่ปรากฏพระนามยกมาจากเมืองลพบุรีนั้นจะตรงกับช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 พอดี พุทธศตวรรษที่ 16 ก็คือประมาณพ.ศ. 1501 ถึง 1600 นะครับ คราวนี้มาดูสุโขทัยบ้างนะครับ สุโขทัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 แน่นอนว่าไม่ปรากฏพระนามของกษัตริย์ แต่ว่ามีรูปแบบศิลปกรรมที่น่าสนใจ ก็คือที่ปราสาทปู่จานะครับ กรมศิลป์ไปขุดสำรวจเนี่ยให้ความเห็นว่าอย่างน้อยเก่าถึงพุทธศตวรรษที่ 16
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีปรางเขมรมาอยู่บนเขาแบบนี้
รวมถึงหลุมขุดค้นในศรีสัชนาลัยนะครับ ก็จะเจอฐานอิฐปรากฏอยู่ในชั้นดิน ซึ่งก็มีคนสงสัยอยู่ว่าฐานอิฐที่เห็นเนี้ยจะเป็นฐานอิฐปราสาทช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ถ้ามองขึ้นมาจะเจอเหมือนกับเป็นสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะครับ มีการก่ออิฐเป็นห้องแต่ไม่รู้เป็นห้องอะไรนะ อันนี้เขาเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ในวัฒนธรรมก่อนสุโขทัย
อธิบายก็คือว่ามีการขยายตัวนะครับของละโวหรือว่าลพบุรีขึ้นมามีการปะทะสังสรรค์กับเมืองเหนือ แล้วก็เกิดสิ่งก่อสร้างตามรายทางนะครับ ตั้งแต่ปราสาทปูจาจนกระทั่งมาถึงศรีสัชนาลัยก็คือที่วัดชมชื่นเป็นต้น อธิบายประมาณนี้ ส่วนที่ลพบุรีนะครับ ก็จะมี โบราณสถานที่สำคัญก็คือที่ศาลพระการ ที่นี่เจอจารึกนะครับอยู่ในสมัยของพระเจ้าสุริยะวันที่1ตัวสิ่งก่อสร้างเนี่ยยากจะบอกอายุสมัย แต่ว่าลักษณะฐานเนี่ยมีการยกเกตนะครับคล้ายกันกับที่เราเจอที่ปราสาทสะดอกก๊อกธม อาจารย์วรนัย พงศาชลากรเนี่ยเป็นคนที่ตั้งข้อสังเกตนะครับในเรื่องนี้และผมไปตรวจสอบดูก็เห็นว่าจริงใกล้เคียงทีเดียว
ปราสาทประธานนี้จะยกพื้นค่อนข้างสูงนะครับยกเป็นฐานเขียง ก่อด้วยศิลาแลง แล้วก็มีการยกเกล็ดออกมาทั้ง4ด้าน กำลังนึกถึงที่ลพบุรีก็มีการทำฐานเขียงคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นโบราณสถานที่ศาลพระการเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นในช่วงพระเจ้าสุริยะวรมันที่1หรือว่าหลังจากนั้นเล็กน้อยก็เป็นไปได้ สะท้อนให้เห็นจุดกำเนิดของอารยธรรมขอมนะครับในช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจนกระทั่งไปถึงแม่น้ำปิง ภาคกลางในช่วงหลังจากนี้200ปีนะครับคือช่วงพุทธศตวรรษที่17 18ก็ยังคงรับอิทธิพลจากเมืองพระนครอยู่เป็นระลอกระลอก โดยเฉพาะในช่วงพระเจ้าสุริยะวรมันที่2แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่7แต่ว่าในรัชสมัยอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบ้านเมืองเนี่ยก็อาจจะแยกเป็นประเทศราชหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ดูก็เหมือนกับมีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนกับเมืองพระนครเขมร ยกตัวอย่างเช่นในลพบุรีเองนะครับก็พบพระพุทธรูปหรือว่ารูปเคารพเนื่องในพระพุทธศาสนาซึ่งจะแตกต่างจากเมืองพระนครเขมรใช่ไหมครับ ที่นั่นเนี่ยจะเป็นฮินดูเป็นหลัก ที่รับอิทธิพลจริงๆก็คือเป็นการประยุกต์เครื่องประดับแบบของโบราณเอามาใช้กับพระพุทธรูปมากกว่า ส่วนหริภุญชัยถ้าเราดูจากรายนามกษัตริย์นะครับก็จะพบว่าพอถึงพุทธศตวรรษที่17ก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปเลย จะปรากฏพระนามกษัตริย์พระองค์สำคัญนั่นคือพระเจ้าอาทิตยราชแล้วก็พระเจ้าสววาทิสิทธิหรือว่าพระเจ้าสรรพสิทธิ์ มีการสร้างพระธาตุรับพุทธศาสนาแล้วก็ทรงออกผนวดด้วยซ้ำ น่าจะเป็นการรับพระพุทธศาสนานะครับมาจากพุกามเป็นหลักเพราะว่าจะตรงยุคทองของพุกามในช่วงพุทธศตวรรษที่17ด้วย มีบันทึกด้วยนะครับว่าพระเจ้าอาทิตยราชเนี่ยยังเคยยกทัพมาตีละโวด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในช่วงพุทธศตวรรษที่17 18เนี่ยนะครับ ถ้าไม่นับเฉพาะรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่7นั้นเข้าใจว่าบ้านเมืองในแถบภาคกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำปิงเนี่ยก็มีลักษณะที่เป็นรัฐอิสระแล้วก็ทำให้มีลักษณะศิลปกรรมเฉพาะเป็นของตัวเอง เรามาดูหริภุญชัย สุโขทัย แล้วก็ลพบุรีได้อะไรบ้าง อยากจะชวนคิดครับว่าเราจะเห็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมขอมนะครับ ที่เข้ามาในบ้านเมืองต่างๆ ในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ก็คือในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 แล้วก็ 18 อารยธรรมขอมก็ยังมีบทบาทนะครับในการหล่อหลอม ก่อให้เกิดอยุธยาสุโขทัยแล้วก็ล้านนาหลังจากนั้น แต่ที่นำเสนอนี้ไม่ใช่ข้อสรุปนะครับ เป็นเพียงข้อสันนิษฐาน ที่กระตุ้นให้ชวนคิดว่าอารยธรรมขอมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้นอาจจะเกิดขึ้นนับจากรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะอรมันที่ 1 ในช่วงที่พระองค์พยายามจะขยายอำนาจก็เป็นไปได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าอารยธรรมขอมในภาคกลางนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะอะไร ใครมีความเห็นก็แลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับ